พริกหลายๆสิเลยมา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 
เฝ้าเนี่ย
กินน้ำลายเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพอกับตุ๊กกับวลาคือเก้าค่ะพี่น้องคะวันนี้ได้หอยเดื่อค่ะพี่น้องซื้อหอยเดื่อมาอีกแล้วมามาค่ะพี่น้องคะจิ้มหอยเดื่อน้ำกันเด้อ นี่มันนี่ได้ใส่ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนมันก็จะมาแบบคละคละไซส์หน่อยนะคะแสบคือเก้า นี่ออกมาเป็นยวง ข้างล่างนี่ เฮาเอาออกก็ได้เด้อพี่น้องเด้อถ้าไผบ่กินนี่มันสิขมเขาเอื้อนว่าอุจจาระ อุจจาระหอย อุจจาระหอย มีพี่น้องบอกว่าคือบ่เอาข้างล่างออกแน่เออเอาออกให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อืม พริกหลายๆสิเลยมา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 
เฝ้าเนี่ย
กินน้ำลายเหรอ อืม
มาครับ
มันก็ผักแพรกับหอม แซ่บ บักลิ้นใหม่ บักหอยกับขมบักลิ้นใหม่กับขม อืม เฮ้ยเธอเลือกอันแก่มามันไม่ขม
แม่นบ่ มาแซ่บๆครับ
ออกมาอีกแล้ว อันคลิปแล้วอันคลิปที่แล้วพี่น้องบอกว่าโตมันใหญ่กับแบงกี้แน่อย่ามมบ่โตหลาย รอบนี้โตบ่ใหญ่มมบ่โตได้ค่ะพี่น้อง โตพอดีครับ กรอบดีห่างเพียงละอย่าง หอยเดื่อจะมีรสชาติขมด้วยพี่น้อง ขมแสบ ออกมาเป็นยวงอย่างนี้เลย มามาครับพี่น้องคะ
แซ่บหลาย
อืม ตอนนี้ขีบแบบเนี้ย แต่เวลากินก็เอาออกเลยว่าถ้าเขาเอาเข้าปากแล้วมันแงะมันบะแสบเนาะ
มาเด้อจ้า
ออกมาเป็นเกลียวๆอย่างนี้เลยค่ะทุกคน โอ้โหน้ำจิ้มเผ็ดมากเดี๋ยวก็เอามากินกับเพกาหรือผักแพรวไหม <laughs> นี่ออกมาสิ เด็ดอันข้างล่างออกบลุบ พี่น้องค่ะ เมนูนี้ จัดว่าเด็ด มาค่ะหอยเดื่อเพกา อืม เอา
เผ็ด
อืม นี่แหละเผ็ดน้ำผัก กินแกงกับเอา ไหนมาดู ตัวเดียวอันเดียวเขาสิ เบิ่งนี่ตัวเดียวอันเดียวหอยพี่น้อง ใส่ครับอืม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 